บทกรวดน้ำพญายม บทกรวดน้ำพญายมนี้ เมื่อราวๆ สัก 60 ปีที่แล้ว มีหญิงชราคนจีนท่านหนึ่ง อาศัยอยู่ในเมืองไทย และได้สิ้นใจ ดวงวิญญาณเดินทางไปสู่ปรโลก โดยมียมทูตนำทาง แต่เมื่อถึงสำนักพญายมราช ท่านได้แจ้งว่า หญิงชราท่านนี้ยังไม่หมดอายุขัย ต้องนำส่งตัวคืนไปยังโลกมนุษย์ ให้กลับใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความเมตตาของท่านพญายมราช จึงโปรดให้หญิงชราท่านนี้ได้เที่ยวชมขุมนรก ก่อนจะกลับไปยังโลกมนุษย์ เพื่อนำเอาความจริงนี้กลับมาสอนลูกหลาน และเพื่อนมนุษย์ และท่านได้สอนหญิงชราให้สวดมนต์ภาษาบาลี และสอนการกรวดน้ำเป็นภาษาไทยสละสลวย ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง ได้รับการยืนยันจากบุคคลที่เป็นลูกหลานของหญิงชราชาวจีนท่านนี้ ขอยกความดีทั้งหมดให้ท่านพญายมราช ท่านยมทูต หญิงชรา และบุคคลทั้งหลายที่สืบทอดบทกรวดน้ำนี้มาจนถึงปัจจุบัน
บทกรวดน้ำพญายมราช
บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทองเรืองรองโสภา กับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ส่งถึงชนนีบิดายานาน ถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์ พ้นทุกข์อย่านานได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลาย นรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนอง จงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ตัวเรานี้ไซร้ได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ำใจฝากไว้เป็นทุน รับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรม อินทราเทวา อีกทั้งพรหมาท้าวเวสสุวรรณ พระภูมิเจ้าที่ พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พุธ พฤหัสบดี พระศุกร์ พระเสาร์ เทพเจ้าทั้งหลาย 12 ราศี พระยมพระกาฬ จตุโลกบาลทั้งสี่ ครุฑานาคี กินนรี กินนรา เทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชาย จงอนุโมทนารับเอากุศล ผลบุญนี้หนาทั้งพระสุธาคงคาวารี ชื่อว่าเข็ญใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐีคฤหบดี มนตรีพระยาคนพาลอย่าได้พบ ขอให้ประสบคนมีปัญญา เดชะกุศลได้พ้นอสุรา ขอให้ตัวข้าพบพระศรีอารัน ได้ฟังคำสอนจิตใจโอนอ่อนสำเร็จอย่านาน ลุถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพาน ดับชาติสังขารจากโลกโลกี